เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมาถึง EP ที่ 10 แล้วนะครับ ก็เป็น EP สุดท้ายของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ รอบนี้เนี่ยจะมาแชร์ในเรื่องของบางส่วนจากหนัง The Wonder Woman 1984 ละกันนะครับ ก็จริงๆแล้วภาคแรกก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมดูภาค 2 แล้วก็ชอบนะครับ แม้ว่ารีวิวอะไรที่จะบอกว่าสู้ภาคแรกไม่ได้ แต่ว่าก็ที่หยิบมาคงเป็นเรื่องของ storytelling มากกว่า คงเป็นผมว่าเนื้อหาที่เขาพยายามพูดถึง แล้วก็ขยี้ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนะครับ ผมว่าน่าสนใจแล้วก็จะมา explore ใน EP นี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่สปอยเลอร์เนื้อหาเนาะนะครับ เริ่มต้นของเรื่องเลยผมว่ามัน set the tone มากว่าในเรื่องของความจริง ในเรื่องของการเป็นผู้ชนะในวิธีที่ใช่ นะครับ การที่เรายอมรับความจริง ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าเราจะสามารถกลับมาได้แหละนะครับ ในหนังก็มีเห็นถึงความพยายาม ผมก็เชียร์ให้เขาจะชนะนะไดอาน่าสมัยเด็กครับที่เขาชนะนะครับโค้งสุดท้ายเวลาที่โดนสกัดเนี่ยแบบมันรู้สึก fail มากๆครับ แต่ผมว่ามันเป็น failing ที่แบบ feel good นะครับผม แล้วมัน คือหนังเรื่องนี้เนี่ยประเด็นที่เล่นเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงซีรีส์ที่ได้แชร์ไปใน EP ที่ 5 คือในเรื่องของ Startup นะครับ ซึ่งผมก็นึกถึงฉาก Demo Day อะครับที่ Samsung Tech เขาจะต้องมา present นะครับ ซึ่งรอบนี้เขาได้คิวในการ present เนี่ยเป็นคิวสุดท้ายนะครับ ก็มีทีมหนึ่งที่เรียกว่าเป็นทีมคู่แข่งละกัน present เป็นทีมแรกนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยทีมคู่แข่ง present ออกมาด้วยเทคโนโลยี AI อะครับ พูดง่ายๆคือเขา present แล้วตัวเลขความแม่นยำเหนือกว่า ซึ่งณขนาดนั้นเองเนี่ยมันก็แน่นอนละแบบทุกคนก็อยากจะชนะครับ คือมันเป็นการแข่งขันแล้วมันเป็นการเดิมพันที่สูงมากๆ ใครๆก็อยากจะชนะนะครับ ในทีมเองก่อนที่จะนำเสนอเนี่ยก็ถามกันว่าเฮ้ยจะปรับตัวเลขในสไลด์ไหม คือตัวเลขมันต่างกันนิดเดียวนะครับ ทีมที่ชนะเนี่ยเขาบอกว่า accuracy เนี่ยความแม่นยำของระบบ AI ของเขาอยู่ประมาณ 93% นะครับ ความแม่นยำของทีมดัมโนซานนะครับ ทีม Samsung Tech เนี่ยอยู่ที่ 92.4% นะครับ ทีมก็พูดกันเลยว่าเฮ้ยตัวเลขแค่นิดเดียวปรับไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะเรามั่นใจว่าทีมเราอ่ะมันทำได้อยู่แล้วแม่นยำในตัวเลขที่เขาจะใส่เข้าไปอะไรเงี้ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาใส่ตัวเลขที่มันน้อยกว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะเฟลทันทีอะครับผม คือหนังเนี่ยมันก็ลุ้นมากใน EP นี้ในฉากนี้เนี่ยซึ่งแน่นอนนะครับพื้นฐานของซีรีส์สตาร์ทอัพเนี่ยจริงๆแล้วมันโตขึ้นมาด้วยความโกหกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพระเอกเองที่อาศัยเรื่องราวของคนอื่นแล้วก็มาใช้ในการจีบแฟนหรือเรื่องราวของนางเอกเองที่อยากให้ตัวเองดูเป็นคนที่สำเร็จแล้วเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสายตาของพี่สาวนะครับก็พยายามทำตัวให้ดีออกมาหรือแม้แต่ในมุมมองของพี่สาวของนางเอกเองนะครับที่ใช้เรื่องราวของน้องสาวเพื่อจะได้เข้า sandbox เข้าการแข่งขันได้แต่หนังเนี่ยก็ทำได้ดีมากคือมาช่วงกลางๆช่วงท้ายๆก็จะทำให้เราเห็นเอฟเฟกต์ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราโกหกหรือการที่เราแค่ทำให้มันดูดีอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบที่ไม่ดีนะอะไรประมาณแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเองณตอนนั้นเนี่ยดัมโนซานเนี่ยที่เขาได้บทเรียนตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยพูดความจริงมาเหอะเพราะจริงๆแล้วอะตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวเลขที่สำคัญอย่างเดียวมันมีตัวแปรอื่นๆอีกมันไม่ได้หมายความว่าให้ทุกอย่างมันอยู่ที่ความแม่นยำตรงนั้นนะครับ ชอบฉากนี้มากแล้วกันเพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นเลยว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาปกติอะครับแต่มันเป็นช่วงเวลาที่มันมีวิกฤตหน้าสิวหน้าขวานหรือเหตุการณ์ที่มันเล้าใจเรามากอะณตอนนั้นมันจะรีเช็คอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วอะเราจะเลือกรูปแบบไหนเรายังเลือกวิธีที่ใช่อยู่หรือเปล่าอยากจะชนะในวิธีที่ใช่อยู่ไหมหรือเราเห็นแบบทางออกที่มัน easy way out อะแล้วเรายอมเลือกทางนั้นแทน น่าคิดนะครับ เพราะตัวหนังของ Wonder Woman เนี่ยด้วยการที่แบบ Wonder Woman เองครับเขามีอาวุธข้างมือที่เรียกว่าวงบาศแห่งสัจจะนะครับหรือ Lasso of Truth เนี่ยซึ่งมันเป็นสายที่มันสามารถใช้มัดแล้วก็เพื่อให้คนหนึ่งพูดความจริงได้ยังขยายไปถึงว่าจริงๆแล้วสามารถใช้เห็นความจริงได้เพราะฉะนั้นตัว Wonder Woman เนี่ยผมว่าภาคนี้เลยทำออกมาได้ให้เห็นถึงความโดดเด่นในเรื่องเขาพยายามชี้ว่าจริงๆแล้วความจริงอะครับมันสง่างามแล้วมันเยี่ยมยอดแค่ไหน นะครับเพราะว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้อย่างที่เราได้พูดถึงกันตั้งแต่ EP แรกๆวันนี้จากหนัง Social Dilemma ใช่ไหมครับที่วันนี้เนี่ยทุกคนอยากจะดูดีหมดนะครับในโซเชียลมีเดียทำยังไงก็ได้ที่เราออกมาดูดีเพื่อแน่นอนแหละเพื่อปกปิดสิ่งที่มันเป็นปมอยู่กับเราหรือสิ่งที่มันเรารู้สึกว่ามันด้อยค่ายิ่งเราเทียบด้วยโซเชียลมีเดียปัจจุบันใช่ไหมครับจะรู้สึกว่าให้เราด้อยกว่าชาวบ้านนะครับผมนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งว่าทำไมเราถึงอยากจะยืมเรื่องราว backstory ของคนอื่นหรืออยากจะอะไรก็แล้วแต่หรือบางทีเราอยากจะทำแบบนั้นเพื่อให้อีกคนหนึ่งรู้สึกดีขึ้นนะครับ แต่เราก็เห็นแล้วครับผมว่าหนังเนี่ยตัว Wonder Woman เองครับพยายามเล่นประเด็นนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆคือเขาพยายามไปตั้งแต่ว่าความจริงมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็พาไปถึง stage ที่ว่าให้มันมีการยอมรับความจริงนะครับ stage ที่2และใน stage ที่3เนี่ย ให้เห็นถึงความสวยงามของความจริงนะครับ เพราะว่าการที่เราจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการที่เราเห็นความจริงแล้วก็ยอมรับมันก่อน นั่นก็คือ stage ของ acceptance นะครับ ตัวหนังเองก็พยายามให้เห็นว่ามันถึงจุดหนึ่งแล้วนะ ที่เราอาจจะต้อง move on แล้วก็ let go คือพูดง่ายๆคือ come to terms หรือว่ายอมรับกับสิ่งที่เราเป็น ยอมรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน ยอมรับกับสิ่งที่เรามีแล้ว Wonder Woman เนี่ยผมว่าเขาหยิบเรื่องราวที่เจ๋งมากมาเล่นประเด็นนี้ครับ เพราะว่าเขาเล่นกับตัว Wonder Woman เองที่แฟนของเขาอะครับเสียชีวิตไปแล้ว รอบนี้เนี่ยกลับมาด้วยพลังพิเศษของหิน หนังสะท้อนให้เห็นว่าใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันทั้งโลกใบเนี่ยคุณอยากให้แฟนคุณอยู่ แต่มันถึงเวลาแล้วที่คุณต้อง let go นะถ้าผมว่ามันสะท้อนได้ดีมาก เพราะว่าแน่นอนแหละครับ การที่เราเสียคนคนหนึ่งไปอะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้เราอยากได้เขากลับมา แต่จริงๆแล้วแบบหรือบางคนนะครับยังใช้ชีวิตอยู่ในความรู้สึกนั้น หรือยังอยากจะฝันหรือว่า แบบอาจจะดื่มเหล้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบให้เรารู้สึกเฮ้ยเราอยากจะกลับไป moment นั้นนะครับทำให้เราไม่สามารถ move on หรือว่า accept หรือยอมรับในความเป็นจริงในสถานการณ์ตอนนี้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว นะครับผมว่าตอนนี้คนที่เรารักเขาไม่อยู่แล้วนะ และณตอนนั้นเองครับเมื่อไหร่ที่เรา accept ได้เนี่ยมันก็ทำให้เราไป move on ได้ ซึ่งการที่จะ accept อะครับตัวหนังเองก็พยายามพูดในหลายแง่มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ greed แน่นอนละในเรื่องของความโลภนะครับคือหนังเล่นประเด็นนี้เลยให้ความต้องการที่เราอยากจะได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าคุณฝันได้ ทำไมคุณไม่มีมันล่ะ อะไรประมาณแบบนี้นะครับ นี่คือ tagline ของตัว วิลเลียมแม็กซ์เวลล์ลอร์ดที่คอยพูดอยู่เรื่อยๆนะครับแต่หนังก็ดีมากก็พูดว่าเฮ้ยทุกอย่างมันมี cost หมดเลยนะ ขึ้นอยู่กับคุณเนี่ยยอมจ่ายแค่ไหน แล้วบางทีคุณไม่รู้ว่าคุณสูญเสียขนาดไหนเพื่อได้บางอย่างมา ผมอดนึกถึง สถานการณ์ของเกม Cyberpunk 2077 ไม่ได้ถ้าเกิดใครไม่ได้คอยตามข่าวก็คือว่าคือมันเห็นถึงความ greed ความโลภของการโกหกนะครับ แล้วก็ออกเกมมาซึ่งเป็นเกมที่แบบชาวบ้านรอคอยครับผมแล้ว8 ปี in the making ออกมาแล้วนะครับอยู่ในสภาพที่มันไม่สมบูรณ์ไม่เหมือนกับ developer ไม่เหมือนกับ executive ที่บอกไว้ว่า เฮ้ย ฉันจะ release เกมเมื่อมัน ready นะอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยที่ฉัน delay เกมไป 3 รอบเนี่ยเพราะว่าแบบอยากให้คุณเล่นเกมแล้วมันแบบมันดีจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอออกมาแล้วอ่ะกลับกลายเป็นว่าเหมือนเกมมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยที แต่ว่าก็ต้องออกมาเพื่อให้มันทันคริสต์มาสนะครับช่วง holiday season อะไรประมาณแบบนี้เราก็เป็นดราม่าแล้วมันก็ lost trust แล้วก็ผมว่ามันมีเอฟเฟกต์แหละที่มันตามมาครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของชีวิตจริง ที่ทำให้เราเห็นนะครับในเรื่องของความโลภแล้วก็เรื่องของการโกหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหนังก็พูดถึงผมว่าเห็นภาพได้ดีมากเลยในเรื่องของถ้าเกิดทุกคนได้ในทุกอย่างที่เราต้องการมันเป็นยังไงบ้าง พูดเรื่องของความคาดหวัง อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน คือบางครั้งครับหนังสะท้อนออกมาว่าบางทีสิ่งที่เราทำเรากำลังทำเพราะว่าเพื่อความคาดหวังของคนคนหนึ่งหรือเปล่านะครับ อย่างตัวร้ายของหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับ พยายามทำเพื่อลูกตัวเองคาดหวัง คือเขาคิดว่าลูกเขาอะครับอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ เขาไม่สามารถเผชิญหน้าความเป็นจริงกับความล้มเหลว เขาไม่อยากรู้สึกว่าเขาเป็นพ่อที่งี่เง่าไม่ได้เรื่องล้มเหลว ในมุมมองของลูกอะไรแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาเฟลไม่ได้นะเขาต้องแบบนี้แล้วเขาพยายามแบบให้ลูกอะครับเห็นภาพลักษณ์ของพ่อเป็นแบบนั้นนะครับผม หรือแม้แต่ Startup Series นะครับก็จะเห็นเหมือนกันนะครับในความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกเหมือนกันนะครับก็คือพ่อของดัมโนซานเองนะครับแล้วก็ตัวดัมโนซานเองว่าเฮ้ย บางทีเนี่ย เราควรไม่ต้องเป็นความคาดหวังของกันและกันดีกว่านะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอึดอัดมากนะครับการที่แบบลูกอ่ะต้องพยายามเป็นตามที่พ่อคาดหวังให้ได้ในขณะที่พ่อเองพยายามทำตัวเพื่อเป็นความคาดหวังของลูกให้ได้ หนังใน Startup Series ก็สะท้อนในแง่มุมนี้มากเพราะพอเราพยายามเป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวังครับ ทำให้บางทีเราอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อย่างที่หนังเห็นเลยครับคือเราพยายามแบบอาจจะถึงขั้นหลอกสร้างภาพทุกๆอย่างออกมาแล้วท้ายที่สุดแล้วจริงๆแล้วลูกก็คืออาจจะแค่แบบเฮ้ยอยากให้พ่อรักแล้วก็มีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเราพยายามยอมรับเราก็เข้าใจในสถานการณ์ตอนนี้ที่มีอยู่ครับผมเราก็ ลองมองถึงสิ่งที่สวยงามครับที่เกิดขึ้น ในเหตุการณ์แบบนี้ในเหตุการณ์ที่ท้าทายเหล่านี้ครับผมแล้วเรารู้สึกขอบคุณมันอาจจะมีอะไรมากมายก็ได้ครับอย่างที่หนังพยายามชี้ให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งดีๆมากมายนะที่ยังเกิดขึ้นอยู่ยังมีสิ่งอะไรดีๆมากมายที่เป็นไปได้นะครับหรือแม้แต่คุณสมบัติหรือคุณลักษณะของตัวเราเองครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรที่ดีมากๆนะครับซึ่งในหนังพูดถึงตัวบาบาร่านะครับที่ณตอนนั้นเขาเหมือนแบบเป็นผู้หญิงเนิร์ดแล้วก็ไม่มีใครสนใจเขาอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันมีคุณลักษณะที่ดีมากๆในตัวเขานะที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขามีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับผมสิ่งอะไรบ้างที่มันยอดเยี่ยมที่เรามีอยู่ อะไรบ้างที่เราแบบอาจจะถือโอกาสปลายปีนี้ครับ ส่งความรู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณกับสิ่งเหล่านั้นรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีนะครับรู้สึกขอบคุณกับคนที่เรารัก รู้สึกขอบคุณกับที่อยู่อาศัยที่เรามีอยู่นะครับขอบคุณกับสิ่งต่างๆที่ยังเอื้ออำนวยเกื้อหนุนเราอยู่ณตอนนี้นะครับผม เราอาจจะถือโอกาสถามตัวเองก็ได้ครับถ้าเราเอาสิ่งที่เราอยากได้ออกไป เอาสิ่งที่เราอยากจะ wish หรืออยากจะอวยพรออกไป อะไรกันแน่ครับผมที่มันสำคัญจริงๆในชีวิตของเรา ท้ายปีนี้ครับ หลายๆคนอาจจะกำลัง set New Year Resolution อยู่ก็ว่าได้นะครับ ผมเองก็กำลังเซตอยู่นะครับว่าปีหน้าอยากจะได้ New Year Resolution อะไรนะครับ จริงเราก็มีคุยกับเพื่อนเรื่องนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เซตอะไรนะครับ ก็ลองเซตดูก็ได้ รอบนี้นะครับ อาจจะลองเซตดูว่าแบบ life skills ดูก็ได้นะ ลองเช็คดูครับผมว่าวันนี้ life skills มีอะไรบ้างหรือเปล่าที่เรายังทำไม่ได้ ลอง take the red pill ปีหน้าดู ตั้งเป้าหรือตั้งเป้าหมายที่จะลองทำอะไรที่เรายังไม่เคยทำหรือเรียนรู้ skill อะไรที่เรายังไม่มี ตอนนี้เราขับรถได้หรือเปล่า ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ขี่จักรยานได้หรือเปล่า อาจจะเลือกมาสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่เรายังทำไม่ได้เลยอาจจะเป็น life skills แล้วอาจจะตั้งเป้าที่จะเรียนรู้ดูในปีหน้า สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามมาถึง EP 10 ผมตีเองก็หวังว่าในแต่ละ EP ที่ได้ฟังครับ ได้ช่วยให้ข้อคิดได้จุดประกายอะไรบางอย่างขึ้นมาในตัวเรา ได้ทบทวนอะไรบางอย่าง อะไรที่มันเปล่งประกายออกมานะครับ Happy Holidays ครับ ขอให้มีความสุขปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันใหม่ 2021 EP 11 ครับ ขอบคุณครับ เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.